เห็นแล้วจ้า จุดแรก เห็นแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ลมวอยๆ เดือน 3 เดือน 4 ลมพัดมีกระต่ายหนาวเย็นเนาะพี่น้อง ดอกนี่แหมพี่น้อง คือมางามคักแท้ มื้อนี้ต้อเอาแนวตักไอ้บลูเบอร์รี่มานำ แต่ว่าสิมีเวลาตักบ่บุ ว่าสิตักทุกมื้อ แต่บ่ได้ตักจักเทื่อพี่น้องจ๋า ขอกำลังใจจากพี่น้องหน่อยเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยเด้อจ้า พี่น้องจ๋า อ้อนก่อน อ้อนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง ให้ต้อหน่อยเด้อจ้า ต้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ด ทำคลิปให้พี่น้องดูอีกเรื่อยๆ จ้า พี่น้อง เจอเห็ดเผิ้งหวานจ้า อุ้ย เน่า โอ้ย เสียดายแท้ โอ้ย เน่าจ้อย เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วพี่น้อง ฮอยหยังมันขวดน้อเนี่ย แตก ป่านนี้มีคนมาเก็บแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะสิจั่งใดเด้อ สิเฮงบ่ มื้อนี้สิหมานบ่ ต้องลุ้นกันไปอีกยาวล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า ว่าสิหมานบ่มื้อเนี่ย เพราะว่ามีคนมาเก็บแล้ว ฮอยเก็บใหม่ๆ มื้อนี้ล่ะจ้าเนี่ย มันอยู่ใต้หญ้าจ้ะ มันแตกพี่น้อง ต้องนั่งเอาเข่า นั่งคุกเข่าก่อนจั่งสิถนัด โอ้ย แตก มันขึ้นหญ้าบ่ได้ ก็เลยแตกจ้า โอ้ มา มาพี่น้อง มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้า แต่ว่าก็สิลุ้นไปนำกันเนาะจ้าพี่น้อง บางครั้งมันก็สิ ตอนนี้เห็ดเป็นราคาหลาย แต่เราคนก็สิเริ่มเก็บอีกแล้วจ้า ก็ยังดีนะพี่น้องเนาะ บ่แห้ง ยังมีเก็บอยู่ มันหมานเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้ามาจักเทื่อป่าเนี่ย มันก็ย้อนบ่เข้ามาจักเทื่อนี่ล่ะ ถึงปล่อย คันว่าบ่เข้ามา คันบ่แห้งก็คนเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก แบ่งๆ กัน ผู้ใดเขาเพิ่นอยาก เพิ่นเข้าป่าเพิ่นก็สิอยากได้ทุกคน ผู้ใดเข้าป่าหาเห็ดเพิ่นก็อยากได้ แบ่งๆ กันไป ช่วยกันทำมาหากิน แต่เก่าจุดนี้ออกหลายหลายเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ดอกเดียวเพ้อเว่ออยู่ เบิ่งแน่ โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง เอาขึ้นมาเบิ่ง โอ้ย <laughs> เพิ่นมากินนะพี่น้อง เบิ่งได้ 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 เพิ่นมากิน ตาฮักเนาะ อยู่นี่ละ กินซะเจ้าน่ะ เห็ดก็เน่าๆ แล้วล่ะ เจ้ามักจั่งซี่ติ เริ่มบ่ไหวแล้วพี่น้อง ใส่เสื้อสองตัว ฮ้อน สิได้ออกถอดออกตัวหนึ่งอยู่ ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วพี่น้องจ๋า ตอนถ้าได้เดินป่ามันก็บ่ฮ้อนแล้วเนาะ พอถ้าเดินป่าแล้วก็ อุ๊ย สิวางใส่ๆ ก่อน พอถ้าเดินป่าแล้วก็ฮ้อนเป็นตัวมันเนี่ย นี่แหละคือการออกกำลังกายแบบหนึ่งของคนหาเห็ด ยามหน้าหนาวน่ะนะ พี่น้องจ๋า ต้อน่ะ ออกกำลังกายออกได้ก็บ่ผอมให้ ออกคักแท้ดิ ทั้งอดอาหารนำจักหน่อย กินหน่อยๆ ก็บ่แม่นว่าอดเลยล่ะจ้า ว่าก็กินหน่อยลง แต่ก็ว่าน้ำหนักก็ขึ้นพรวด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 เอา บางหนึ่งตัวว่าสิเดินหนีจากหม่องนี้แล้วดิ หันมาเห็นพอดี ว่าเห็ดหม่องนี้แต่เก่าคือหลายแท้ว่า คือบ่มีบัดนี้พะนะ แท้ๆ เพิ่นเล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบในหม่องนี้แหม ในโพรงไม้บ่ว่ามัน โพรงใต้หญ้าอีกต่างหาก เจ้าหนีข่อยบ่พ้นดอก เจ้าสิเล่นซ่อนแอบแบบเนี้ยพุ้นน่ะ เดินผ่านแล้วเด้จ้ะพี่น้อง บางหนึ่งต้อเดินผ่านแล้วเด้ พี่น้องถ้าชมต้อแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ต้อแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ต้อสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ ผิดพลาดประการใดก็ให้พี่น้องซอยแนะนำแหน่เด้อจ้า สิ่งไหนที่บ่ดีต้อก็สิรับฟังจ้า ได้หลายเติบอยู่ตัวละ เพิ่นเล่นซ่อนแอบ เก็บมือบ่ได้ ซ่อนบ่สนิท ก็โอเคอยู่เนาะพี่น้อง จุดเนี่ย หลายอยู่แล้วก็ดอกใหญ่อยู่จ้า แต่งงามๆ ให้เพิ่นก่อนจ้า ขาขาดเด้อ ดอกขาด ดึงออกมาอันใดก็ขาขาด กลุ่มใหญ่อยู่พี่น้อง จุดเนี่ย ดอกใหญ่ดอกงามดีอยู่จ้ะ เบิ่งแน่ อุ้ย ขาหัก <laughs> ย่านแต่บ่ได้ตัดขาเนาะแม่ สิได้ตัดให้อยู่ดอกจ้า ตัดให้อยู่จ้า ใจเย็นๆ อย่าสะหักเถอะ โอ้ แมงอีหยัง ต้อเอานั่นมุ้งครอบหัวครอบหน้าดีจ้า โอ้ย อุ้ย เทิงยุงเทิงแมงหลายคัก ดอกใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นตาม่วนเก็บม่วนอยู่ดอก พี่น้องเบิ่งก็สิม่วนอยู่เนาะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องสิม่วนนำต้ออยู่เนาะ เพลิดเพลินเจริญอุรากับต้อแน่เนาะพี่น้องจ๋า บางครั้งต้อก็สิเงียบๆ เด้อจ้า ต้อก็สิบ่เว้า ช่วงนี้เริ่มแพ้อากาศอีกแล้วพี่น้อง อากาศเย็น แล้วเป็นเสียงแหบมั่งบ่แหบมั่ง <coughs> เก็บเห็ดมันปูนำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เก็บด้วยกันนะคะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ อวบๆ จ้า พี่น้องเบิ่งนั่น เบิ่งนั่น <coughs> เบิ่งนี่พี่น้อง เพิ่นลี้นะ ลี้เก่งขนาดเลยนะ แต่ว่าลี้ไว้จั่งซี้ก็ดีคือกันล่ะจ้ะ เพราะว่ามันจั่งบ่แห้ง พู้น ผู้นั่น คือกันจ้ะ ตางพู้นสิแห้งอยู่จ้ะ อันที่โผล่ขึ้นจากมอด ได้ก็สิแห้ง แอบซ่อนหากันเนาะ คนหนึ่งก็ซ่อน คนหนึ่งก็หา แบบนี้ล่ะมันจั่งม่วนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง งามงาม ขาวๆ อวบๆ โอ้ย ขาด พุ้น ทางพุ้น ต่อสิไปฝั่งพุ้นเลยบัดนี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นโค้งไปทางนั้น เพิ่นตุปุติปิอยู่ใต้มอดจ้า ทางนั้นเพิ่นแล่นไปทางพุ้นนำ เก็บขึ้นมากันนะ เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ เพิ่นสิไปคือ เพิ่นคือไปแบบโค้งๆ เป็นเส้นไปจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไปแบบเลื่อยไป อุ๊ย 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 อีหยังกัด เพิ่นสิเลื่อยไปจั่งซี้ แมงกัดหน้า เอามุ้งลงก่อน ที่คันบ่แอบกะเน่าแห้ง โผล่ขึ้นมาก็แห้ง ทางที่ดีแอบดีกว่าเนาะ พี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเล่นซ่อนแอบสิแหมพี่น้องเนี่ย เพิ่นเล่นซ่อนแอบดิพี่น้อง เบิ่งแหน่ ตาฮักแฮงตุปุติปิ หมุนดินขึ้น หมุนหญ้าขึ้นเฮ็ดตุกุติกิแหมพี่น้อง คือจั่งไปหา คันหาหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้อันนางดินเนาะ เพิ่นว่าไปหาหน่อไม้นางดิน ใต้ดิน เพิ่นสิหมุนขึ้นดินน่ะนะ เฮ็ดตุกุติกิอยู่ดินแห้งหมู่อยู่มีนี่ก็คือกันล่ะ อ้าว อยู่พี้ก็มี โอ้ย เพิ่นมาพี้ ทางนี้จ้ะ เพิ่นหมุนมาทางนี้ คันต่อใส่อันมุ้งปิดหน้า ต่อก็มองบ่ค่อยถนัด คันใส่มุ้งปิดหน้าก็มองบ่ค่อยถนัดแหม ขอฝาก Toh หล่าพาเพลินไว้ในตรงนี้นะเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กดไลค์กดแชร์ให้ต้อด้วยนะคะ Toh หล่าพาเพลินค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เห็ดทัดค่ะ นี่เห็ดดำจ้า